สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ถ้าเราอยากจะซื้อผ้ามาตัดชุดสักหนึ่งชุด หรือว่าตัดเสื้อสักหนึ่งตัว เราจะต้องซื้อผ้ากี่เมตรกันแน่นะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เราจะได้หากันเจอง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักหน้าผ้าซะก่อนนะคะ หน้าผ้าเนี่ยก็จะมีหน้าแคบแล้วก็หน้ากว้างนะคะ หน้าแคบก็คือหน้าประมาณ 45 นิ้ว หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ 60 นิ้ว บางทีก็อาจจะมีแตกต่างจากนี้ก็มีนะคะ อย่างเช่น 36 นิ้ว 44 นิ้ว หน้ากว้าง 54 นิ้ว ประมาณนี้นะคะ แต่ที่หลักๆที่เราเจอก็จะเป็น 45 กับ 60 นะคะ ในการซื้อขายเนี่ย ส่วนมากร้านค้าจะขายเป็นราคาต่อ 1 หลานะคะ สมมุติว่าเรารู้จำนวนเป็นเมตรไป คนขายก็อาจจะแปลงราคาเป็นหลาเองนะคะ เราอาจสามารถแจ้งเขาเป็นเมตรหรือเป็นหลาก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะคะ บางทีอาจจะไปเจอหน้าผ้าที่แคบมากๆก็ได้นะคะ อย่างเช่นน้อยกว่า 36 นิ้ว อย่าง 36 นิ้วเนี่ยอาจจะยังตัดเสื้อผ้าได้อยู่ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยอาจจะเหมาะกับงานฝีมือด้านอื่นๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองปรึกษาช่างที่ตัดเสื้อผ้าให้เราดูก่อนก็ได้นะคะ ผ้าที่เราจะซื้อเราจะนำมาใช้ตัดอะไร เราจะนำมาตัดเสื้อ เราจะนำมาตัดกางเกง กระโปรง ชุดเดรส ชุดไปงานบุญ ชุดไปงานบวช ชุดไทย อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเสื้อกันก่อนเลยนะคะ เสื้อนะคะก็จะแบ่งเป็นเสื้อแขนสั้นแล้วก็เสื้อแขนยาวนะคะ เนื่องจากเสื้อแขนยาวเนี่ยใช้ผ้าเปลืองกว่าเสื้อแขนสั้นนะคะ เสื้อแขนสั้นถ้าเป็นผ้าหน้าแคบให้ซื้อผ้าที่ 1.75 เมตรนะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้างให้ซื้อผ้าที่ 1.25 เมตรค่ะ ถ้าเป็นเสื้อแขนยาว ถ้าผ้าหน้าแคบให้ซื้อผ้าที่ 2 เมตร ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้าง แนะนำให้ซื้อผ้าที่ 1.75 เมตร กางเกง เราก็จะแบ่งเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็เป็นกางเกงขายาวนะคะ โดยทั่วๆไปก็คือใช้ผ้า2เท่าของความยาวของกางเกงของเรานั่นเองนะคะ กางเกงขายาวก็คือถ้าผ้าหน้าแคบให้ใช้ผ้าที่ 2.5 เมตร ถ้าเกิดผ้าหน้ากว้างให้ซื้อผ้าที่ 1.25 เมตรนะคะ ถ้าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ผ้าหน้าแคบให้ซื้อผ้ามาที่ 2 เมตร ถ้าผ้าหน้ากว้างให้ซื้อผ้ามาที่ 1.25 เมตรนะคะ กระโปรงนะคะ ในการตัดกระโปรงนั้นปกติจะใช้ผ้าเนี่ยเป็น2เท่าของความยาวกระโปรงนะคะ จะคล้ายๆกางเกงเลยเนาะ กระโปรงธรรมดา ถ้าผ้าหน้าแคบเนี่ยจะใช้ผ้าที่ 1.5 เมตรนะคะ กรณีผ้าหน้ากว้างก็จะใช้ผ้าประมาณ 0.75 ถึง 1 เมตรนะคะ ถ้ากระโปรงที่มีจีบหรือว่ากระโปรงทรงย้วย ก็จะถ้าเป็นผ้าหน้าแคบก็จะใช้อยู่ที่ 2.25 เมตร ถ้าผ้าหน้ากว้างก็แนะนำให้ซื้อมาที่ 1.75 เมตร ก็เพียงพอแล้วนะคะ ชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสก็คือถ้าเรามองออกไปนั่นก็คือตัวเสื้อบวกกับตัวกระโปรงถูกไหมคะกรณีชุดเดรสที่มีแขน กระโปรงที่ว่าไม่มีจีบไม่มีอะไรมากเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้าแคบแนะนำให้ซื้อผ้าที่ 3 เมตรถึง 3.25 เมตรนะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้าง แนะนำให้ซื้อผ้ามาไว้ที่ 2 ถึง 2.25 เมตรนั่นเองนะคะ ถ้ากรณีที่ชุดเดรสมีแขน กระโปรงมีจีบยาวหรือว่าย้วยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้าแคบแนะนำให้ซื้อมาไว้ที่ 4 เมตรเลยนะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้างแนะนำให้ซื้อผ้ามาไว้ที่ 3 เมตรค่ะ ชุดเดรสแบบไม่มีแขนนะคะ กรณีที่เป็นกระโปรงธรรมดาไม่มีจีบไม่มีอะไรนะคะ ถ้าผ้าหน้าแคบแนะนำให้ซื้อผ้ามาที่ 2.5 ถึง 3 เมตร ถ้าผ้าหน้ากว้างแนะนำให้ซื้อผ้ามาที่ 1.5 ถึง 2 เมตรนะคะ กรณีที่เป็นชุดที่มีจีบมีกระโปรงยาวหรือว่าย้วยมากๆเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้าแคบแนะนำให้ซื้อผ้ามาไว้ที่ 4 เมตรเลย ถ้าหน้ากว้างก็แนะนำให้ซื้อมาไว้ที่ 3 เมตรเลยนะคะ สำหรับเสื้อผ้าผู้หญิงก็แนะนำประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสงสัยหรืออะไรก็อาจจะพิมพ์สัดส่วนแล้วก็ถามเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นชุดของสุภาพบุรุษนะคะ ของสุภาพบุรุษกรณีเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อแขนสั้นธรรมดานะคะ ถ้าผ้าหน้าแคบให้ซื้อผ้าที่ 2.5 เมตรนะคะ ถ้าผ้าหน้ากว้างให้ซื้อผ้ามาที่ 2 เมตรนะคะ ถ้าเป็นเสื้อแขนยาว ถ้าผ้าหน้าแคบให้ซื้อผ้ามาไว้ที่ 3 เมตร ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้างให้ซื้อผ้ามาที่ 2.5 เมตรนะคะ เสื้อสูทซาฟารีจะเป็นที่นิยมอย่างมากนะคะ ในการใส่ไปงานบุญงานบวชอะไรพวกนี้นะคะ เสื้อสูทซาฟารีแขนสั้น ถ้าเป็นผ้าหน้าแคบ แนะนำให้ซื้อผ้ามาไว้ที่ 3 เมตร ถ้าผ้าหน้ากว้าง แนะนำให้ซื้อผ้ามาไว้ที่ 2.5 เมตรนะคะ กรณีเสื้อสูทซาฟารีแขนยาว ถ้าผ้าหน้าแคบ แนะนำให้ซื้อผ้าที่ 3.5 เมตร ถ้าผ้าหน้ากว้าง แนะนำให้ซื้อผ้าที่ 3 เมตรนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อปัญหา หรือว่ายังสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ซักถามกันเข้ามาได้นะคะ อาจจะพิมพ์ขนาดไซส์ที่วัดได้แล้วก็ถามกันเข้ามาก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เพื่อจะมีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาอ่าน นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ